อ๋อ ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บท่านผู้ชมัที่รักทุกๆท่านครับ
บอืม ครับ
สวัสดีพ่อนึกด้วยครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่กับช่างนึก
อ่า ครับผม
ครับ มาติดตามเรื่องราวความฝันของช่างนึกอีกครั้งหนึ่งครับในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน
อื มเออ ครับ เออ
68 ครับ
ครับก็ให้ถามข่าวถามข่าวเนี่ยไปจังไหนมาจังไหน
มื้อนี้ก็
คือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
อ๋อ
งวดที่แล้วบ่ได้เข้ามา
บ่
งวดที่
พี่เนาะ
บ่คิดฮอดกันบ่เดี๋ยวนี้
คือถอดดูพอ
ครับ
หายไปงวดนึง
ครับเบากันเด่น
ครับ
ค่ะ
เบากันหัวซื่อดอกครับ
บ่ได้เข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องจิ้งหรีดเป็นยังไงพ่อ ได้ขายเห็นว่าได้ขายแล้ว
ที่ดีดกำลัง ตัวนี้รอบที่สามครับ
อ๋อรอบที่ 3 แล้ว
รอบที่สาม
รอบที่สาม
ครับรอบนั้นมายังตัวน้อยๆอยู่เนาะ
ครับตัวนี้หน่อยอยู่
ครับครับ
ขายได้โลเท่าไหร่คะพ่อ
อืม กาเพิ่น
พอขายไปได้โลจักบาท
แม่บ้านเพิ่นแพ็คเครื่องกิโลอ่ะ70 บาทครับ
อ๋อแปลว่าโลละ140
จ้าเพราะว่าเพิ่นอบเลยนะ
อ๋อ
อ๋ออบให้สุกเลย
ครับ
อบบ่ได้สุกครับคืออบให้มัน บ่ให้มันฝืนนะคือว่าอันนี้
อ๋อก็คือหนึ่งก่อน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ร้านหนึ่งไปขาย
ราคาก็ตามท้องตลาด
จ้า
ครับ อยู่ระหว่างนี้ล่ะพ่อครับเพราะว่าแถวโซนแถว
ครับ ตัวนี้มันจิ้งหรีดดำมันจะขายยาก
อ๋อ
ถ้าส่วนมากแถวนั้นเขาเอื้อนเออ บ้านเขาคือเอิ้นจิปุ่มเนาะ
โก กิ้งโกร
อืม
จิ้งโกรง
แต่บ้านภาษาลาวเขาเอิ้นจิปุ่ม
อ๋อไอจีโปมที่เขาขุดเอานั่น
แมน
อ๋อน่ะมันแซ่บจิ้งหรีดขาว
มันคล้ายๆกันน่ะนะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
เมื่อ
ได้ข่าวว่าพ่อตกน้ำเหรอคะ
ตกน้ำ
เป็นจังไดครับพ่อ ไปเฮ็ดหยังครับ
กะ
ถึงได้เกิดอุบัติเหตุ
ไปว่านแหแล้วก็รถตกน้ำ เอาโทรศัพท์เนี่ยว่างไว้หน้ารถ
ครับ
บัดนี้รถดินมันทรุดรถมันไหลมายานโทรศัพท์ตกน้ำก็เลยแล่นขึ้นมา
ครับ
อืม
แล่นขึ้นมาอยู่เอารถตกไปทั้งรถทั้งคน
โอ
อ๋อ้
อืม
แล้ว
บัดมันดีสวยเนาะ
ครับครับดีเนาะบ่ได้เป็นหยังหลายเนาะพ่อเนาะ
ก็เจ็บเติบอยู่ดอก
ครับครับก็
ก็ล้างแผล
ฟาดเคราะห์ไปเนาะพ่อ
ครับล้างแผลเป็นอาทิตย์นึงดิ
ครับ
แต่มันน่ะก็แปลกว่ะ มันมีงูสิงแลนเข้ามานี่
อืม
ค่ะ
เขาว่าคันงูสิงเข้าบ้านมันบ่นี่เนาะ
อ๋อไอ้มือที่ตกน้ำเหรอคะ
ก่อนมือจะตกน้ำมี
อ๋อ
ครับ
งูสิงแลนเข้ามานี่ทั้งนี้ก็แลนลัด
อืม
อืม
แลนลัดผุนมันออกไว้ทั้งผุน
เอ้ยบ้านเลขที่เท่าใดล่ะพ่อ
108
บ้านที่108แล้วทะเบียนรถพ่อทะเบียนอิหยังตกน้ำไปนำกัน
หายไปเลยจำไม่ได้เลยรถซื้อมาใหม่นำ
รถไอ้อ๋อรถมอไซค์ที่ว่า
ซื้อมาไว้ซ่อมขาย
ไปหาซื้อมาไว้ซ่อมแม่นบ่ครับอ๋อ
เออ ซื้อมากอ่ะ
ทะเบียน
ซื้อมา900 แล้วขายไปแปลงคาที่3,000 3,500
ทะเบียนหายไปเลย
หายไปเลยทั้งกาบทั้งหยังหายไปหมดเลย
อ๋อ ครับเลยจำบ่ได้เนาะพ่อครับ
มันรถบ่คูณว่าไง
ครับ
ขี่ไปเขียนหัวยังล่มเนาะ
อ๋อ
แปลกแฮง
ครับ
ก็เลยขายไปเลย
โอเคเที่ยนี้มาเว้าถึงเรื่องเล่าวความฝันเนาะ
ครับผม
พ่อบอกว่าพ่อฝันแล้ว ครับพ่อฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
ก็ฝันมื้อคืนนี่แหละครับ
ครับครับ
แต่ว่าสิแน่นอนกับบ่แน่นอนเนาะ
ครับเว้าตามที่พ่อฝันเลยครับผม
ครับ
ครับ
กับเพิ่นว่า
ฝันเห็นหยังแหน่ก็เว้าตามนั้นเลยครับ
เห็นไอ้ฝันเห็น
ครับ
เฒ่าแล้วก็เพิ่นมาบอกว่า อย่าดื้อเด้อคันดื้อนี่ กูบ่เอามึงอีกเด้อเพิ่นว่านี่อีกนะ
อ๋อ
บัดตอนเพิ่นสิไปเพิ่นก็ว่า นี่ล่ะพ่อสิเขียนเลขให้เพิ่นว่า
ครับ เลข
เขียนเลขให้แต่หันเศร้าดื้อสิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็บอกแค่นั้นเอง
อืมแล้วเพิ่นเขียนอิหยังให้ครับพ่อ
ที่แรกเพิ่นเขียนมา มันสิมีศูนย์
ครับ
082
ที่เพิ่นเขียนให้
เออ082
0
82
ครับ
เออบาดนี้มันสิมียายอีกคนหนึ่งมาอีกเพิ่นมา เพิ่นยกมือขึ้นจังซี่
ครับ
มึงจะได้ให้มึงไปเอาคนมา เพิ่นยกหานิ้ว
ครับ
หานิ้วแล้วก็เพิ่นสู้ตัวนี้อีก สู้ตัวนี้เพิ่นก็ชี้หน้าเฮาอีกเพิ่นนะ
ครับ
มึงอย่าดื้อเพิ่นนะ ก็แค่นั้นเอง
ฝันส่ำนี้
เออฝันทำนี้
แล้วพ่อตีเลขจั่งใดครับ อันนี้เพิ่นบอกเนาะผู้เฒ่าผู้ชายบอก
เพิ่น เออ
เขียนให้เลย
ครับ
เออเพิ่นบอกบัดนี้เพิ่นก็
เพิ่นเขียนให้ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งที่
ผู้เฒ่าหนวดแบบผู้เฒ่ากินหมากไปถือว่าหนวดอันนี้เลยน่ะผู้เฒ่านะคล้ายๆพระฤาษีว่าไง แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงกินหมากปากแดงไหลจังซี่เลย
ครับครับ
เออเพิ่นก็โยกมือจังซี่ปุ๊บหาปุ๊บ แล้วเพิ่นเอาอีกตัวนี้สี่
ครับสีมาหน้าพ่อ
เออมึงอย่าดื้อเพิ่นว่า
ครับ
ถ้าดื้อกูเอามึงอีกแล้วเพิ่นว่า
แล้วพ่อสิตีจั่งใดครับ
บ่ฮู้
หาหนึ่งหมดแล้ว
อันนี้เลขเพิ่นให้
ตัวนี้ให้
แล้วตัวที่เพิ่นยกมือแล้วชี้มาจั่งซี้พ่อสิ ตีจั่งใด็
ก เพิ่นชี้หน้าเฮาเนาะ
ครับครับ
เออ ก็ว่ามันตีตัวนี้5 61ติ
51หรือว่า 61
61 ติ 61ติตัวนี้ก็หานะแม่นบ่
61มันออกไปแล้วเด้พ่อ
เอ้าก็บ่แน่แล้วนี่หาตัวนี้มันชี้หน้า
ก็เอา51ด้วย61ด้วย
อืม
ค่ะ
เอา51กับ61
อืม
โอเค
มันบ่แน่เลยเนาะ
ค่ะ เห็นช่างนึกบอกว่าตอนที่รถล้มน่ะไปล้มใกล้ศาล
อ่า
ไปตกน้ำใกล้ศาล
เออ
ใช่
แล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าสองผู้เฒ่าสองคนที่มาบอกนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น
ตามมาแม่นบ่พ่อวานที่แรก ครับ
อ่า
ท่านผู้ชมครับคืออย่างนี้ครับคือพ่อนึกนะครับ ไป เกิดอุบัติเหตุเนาะตกน้ำครับตกน้ำแล้วตรงนั้นมีศาลด้วยครับ
ไปว่านแหไปว่านแห
หลังจากวันนั้นครับท่านผู้ชมครับผ่านไปประมาณ 2-3 วันเนาะพ่อเนาะ คราวนี้พ่อมาฝันเมื่อคืนเมื่อวานนี้เองครับท่านผู้ชม ในความคิดพ่อที่เล่าให้ผมฟังก่อนนะครับพ่อคิดว่าน่าจะเป็น ตายายที่อยู่ศาลนั้นใช่ไหมครับที่ตามมาเนาะที่พ่อบอกให้ฟังที่แรกนะครับ
ก็คิด แกคิดว่า
ครับแล้วก็มาบอกพ่อบอกว่า
ถ้ามี
อย่าดื้อ
ถ้ามึงดื้อกูไม่เอามึงอีกแล้ว
ให้เศร้ามันบอก
อ่า
ครับเพื่อนว่าจังสี่ครับ
อ๋อแสดงว่าตายายช่วยพ่อไว้แน่ๆเลยเมื่อกี้เนาะ
เออ นี่ตะคุยน้ำมาเลยนี่
ครับ
วันนี้ลอยมาพี่ลอยมาฟังทั้งนี้คือน้ำ
ครับ
รองเท้าลูกสาวซื้อให้คู่ละ500หาต้อมเลย
โอ้หายไปในน้ำเลย
อืม
แล้วผู้ใดไปซอยครับพ่อ
ก็ลอยขึ้นมาแล้วก็มาเอิ้นหมู่ในบ้าน
อ๋อแปลว่าเจ้าของซอยเหลือตัวของเอง
เออแล้ว
น้ำพัดไปแล้วก็
เออไปเอารถขึ้น
อืม
แสดงว่า
มันคล้ายๆไปสิว่าไม่ได้เอาจูงเข้าไปนะบอกตรงๆเลย
อืม
มีคนมาคล้ายๆมีคนมาซอยแม่นบ่ครับ
ก็ขับรถไปเรื่อยๆว่าที่แรกว่าจะไปล้างรถแต่มันบ่ใช่แต่ว่า เราซื้อรถมาใหม่ว่าแต่มันบ่ใช่คิดว่าไปฮอดเนี่ยน้ำมัน ก็ฮู้อยู่ว่าน้ำมันแห้งแต่มันลงไปเลยเลย ลงไปแบบที่บ่รู้เรื่องรู้ราวเลย
อืม
เออ
โอ้ดีนะฟาดเคราะห์เนาะพ่อเนาะ
อืม
น่าจะตายายช่วยพ่อไว้เนาะ
ดีไปแบบ
ใช่
ไปบ่รู้เรื่องรู้ราวเลย
คือเพิ่นว่าล่ะเพิ่นบอกว่าอย่าดื้อ
อืม อืม
อย่าเฮ็ด <laughs> อย่าเฮ็ดแบบนี้อีกเพิ่นว่าเวลาน้ำแห้งเนาะ
อืม ก็บ่รู้แต่แนมเบิ่งตอนที่ไปว่านแหน้ำบ่แห้งนะ
ครับครับ ครับ
น้ำก็ปกติของมัน
อืมแต่บัดตอนที่พ่อเอารถไปมันน้ำแห้ง
อืม มันไหลลงไปเลย
โอ้
ครับ
อืม จนคู่มือนี่ย้านน้ำเลย
เป็นตาย้านเนาะพ่อ
พักก่อนค่ะยังไม่ต้องไป
อืม
ครับพักผ่อนดูแลตะของก่อนเนาะพ่อเนาะ
แถวนั้นก่อนเนาะพักก่อน
ครับ
ครับ แปล
ก็แค่นี้แหละ
ครับก็แปลว่าเอาตามที่พ่อเชียร์แหล้วเนาะครับ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม ตายายมาบอกเลขครับ ก็คือ
ตาเขียนให้
ตาเขียนให้ก็คือ082เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับที่ พ่อนึกบอกครับท่านผู้ชมแล้วก็ยายครับยายนี่เหมือนแต่งตัวเหมือนฤาษีคุณ พ่อบอกพ่อนึกบอก
คล้ายๆนาพระฤาษีแต่แกกินหมาก
ครับ เคี้ยวหมากด้วย
เออกินหมากอืม
ปากแดงจึ้งครึ่งแม่นบ่ครับพ่อ
ถ้ามึงดื้อ กูบ่เอามึงอีกแล้วพุ่น
ยกมือจังไดนะพ่อให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อนึงเนี่ยนี่ครับ 5 1
หาแล้วเพิ่นเอามือจะดีอีก สี่หน้าแต่ตัวนี้ยกข้างอีกต่างหากแต่
ครับ
อืม
ตัวนี้เพิ่นสี่หน้า
ครับพ่อก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น51กับ61ครับ
อืม อ่า
61ระวัง 91 ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ค่ะ
เผื่อมา 91เนาะ
อืม
ก็
ก็แกก็บอกว่า
ครับ
กูบ่เอามึงอีกแล้วพุ่นว่า อ่า
ถ้าดื้อถ้าบอกบ่ฟังกูสิบ่
บ่เอามึงแล้ว
ครับเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เออ
ครับโอเคครับ
โอ้
ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อนึกเว้าสู่ฟังครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแล้วก็เล่าตามเหตุการณ์ที่ฝันเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับฝันนี้ก็ ถือว่าได้ตัวเลขครับแล้วก็มีปริศนาที่เราวิเคราะห์เอาเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ นั่งมือ นั่งเทื่อก็นอนละเมอเด้คิ
คิดตาม
ดตามนอนละเมอย่านเนาะ
อืมครับครับ โอเคครับพ่
ย่านจนว่า ยังว่าเห็นน้ำนี่
ย่านเนาะ
อย่านเลย
ย่านเลย
เราผ่านมาได้ถือว่าเรารอดโชคดีไปเนาะ
ครับ
เห็นน้ำนี่ย่านเลย ขนาดน้ำในโอ่งเจ้าของแท้เปิด
ผวาเลย
ภาวะ
เราเสียขวัญเนาะ
ครับ
เออ
พ่อต้องพักผ่อนดีๆฟื้นฟูจิตใจก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับหรือว่าเรียกขวัญเจ้าของก่อน
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นอันนี้แล้วนะ
ครับ ครับแค่นี้ก่อนที่จบคลิปเนาะพ่อเนาะครับเดี๋ยวให้พ่อนึกอวยพรให้
ครับผม
FC นะครับงวดนี้ครับผมครับ
ขอให้สาธุอยู่ดีมีแฮงอย่าให้เป็นคลื่น ปลาเด้อสิ่งใดบ่ดับบ่ดีให้เอาหนีออกจากโตจาก
ค่ะ
เจ้าของเด้อ
ครับ